สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้ช้างแดงชุมพร ซึ่งเป็นกล้วยไม้ชนิดพันธุ์ที่มีลักษณะใหญ่ขนาดยักษ์ หลังจากที่ติ๊กปลูกไว้ที่สวนบ้านติ๊กนะคะ ที่เขตอีสานจังหวัดสุรินทร์ที่ได้นำมาจากจังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นกล้วยไม้ชนิดพันธุ์ดั้งเดิมของจังหวัดชุมพรนะคะ หลังจากที่ปลูกที่ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวติ๊กจะพาทุกท่านมาชมรากของกล้วยไม้ช้างแดงชุมพร ว่ารากของเขามีลักษณะการออกมา เป็นแบบไหนในระหว่างที่ได้ช่วงที่ปลูกไว้นะคะ กล้วยไม้ไซยักษ์ช้างแดงชุมพรที่พาทุกท่านมาชมนี้ ต้นจะมีลักษณะความสูง แล้วก็ใบจะมีลักษณะใบที่ยาวและก็ขนาดใหญ่ สมชื่อที่เป็นกล้วยไม้ ไซยักษ์เลยนะคะ ภาชนะปลูกก็จะเป็นกระถางที่มีขนาดใหญ่ กล้วยไม้ช้างแดงชุมพรเมื่อนำมาปลูก จะเป็นการตัด ต้นของเขามาปลูกลงภาชนะปลูก นี่ก็เป็นการปลูกที่ติ๊กจะพาทุกท่านมาชมรากของกล้วยไม้ ไซยักษ์ไซใหญ่นี่ค่ะ ว่ามีการแทงรากออกมา มีลักษณะของรากเป็นยังไง เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆต้นของเขาที่ปลูกในลักษณะที่เรา ระดับเครื่องปลูกขนาดนี้ รากก็จะแทงออกมา รากที่ แทงออกมา ก็จะอยู่กับขอบ กับกระถางปลูกแล้วก็อยู่ในเครื่องปลูกเป็นกับมะพร้าวสับนะคะ ต้นของเขาจะมีรากแทงเดินออกมา เขียวๆนี่คือรากที่สมบูรณ์กำลังจะเดินออกมาค่ะ เครื่องปลูก ใช้เป็นกับมะพร้าวสับ นี่เป็นเครื่องปลูกชนิดของต้นช้างแดงชุมพร รากก็จะเดินทั่วกระถาง ภาชนะปลูก เครื่องปลูก รากของกล้วยไม้ก็จะแทงรากใน ช่วงที่มี นี่นะคะ ต้นที่นำมาไม่มีราก พอเปิดปลูกดูปลูกลงภาชนะปลูก ก็จะมีรากเดินออกมา ข้างล่างก็คงจะคล้ายกันนะคะ ก็จะมีรากแทงออกมาแบบนี้ รากก็จะเดิน ในกระถางภาชนะปลูก กาบมะพร้าวสับก็เป็นเครื่องปลูกของกล้วยไม้ชนิดพันธุ์นี้ เป็นอย่างดีเลยนะคะ อันนี้ก็ รากกำลังจะเดิน การแทงรากออกมาก็ขึ้นอยู่กับการดูแลบำรุงรักษาด้วยนะคะ ถ้าเราบำรุงดูแลรักษา ด้วยการรดน้ำเป็นประจำทุกวัน ก็จะทำให้รากของเขา เดินออกมา เครื่องปลูกมีความ ชุ่มชื้น ทำให้รากของเขาเดินออกมา เดี๋ยวมาดูอีกกระถางต้นใหญ่นี้ค่ะ รากของช้างแดงชุมพรนี้ จะมีลักษณะเป็นรากที่ใหญ่ ซึ่งเป็นรากอากาศ ลักษณะการแทงรากของกล้วยไม้ช้างแดงชุมพร จะเป็นรากที่แทงออกมา นี่จะเป็นลำต้นของเขา ก็จะมีรากที่แทงออกมา รากมีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ เมื่อเทียบกับนิ้วก้อย จมูกรากแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ อันนี้ก็รากของเขา เดินรอบทั่วกับกระถางปลูกเลยนะคะ ไม่ว่าจะตรงไหนรากของ กล้วยไม้ช้างแดงชุมพรเริ่ม ที่จะเดินทั่วรอบกระถาง เครื่องปลูก อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ รากจะแตกออกมา ลำต้นของเขาแล้วก็จะมีราก แทงเลื้อยออกมา แล้วก็เดินทั่วกระถางเลยนะคะ รากก็เป็นส่วนสำคัญต่อการยึด ให้ลำต้นของ ช้างแดงชุมพร รากเดินเกาะกับไม้ รากเดินเกาะกับกระถาง ทำให้ลำต้นมีการยึด เกาะติดกับภาชนะปลูก ทำให้ลำต้นไม่เอ็นเอียงหรือว่าล้มได้นะคะ ทั้งสองกระถางที่นำมาปลูกนี้ ดูจากลักษณะรากแล้ว กระถางสองกระถางราก เดินล้อมรอบทั่วกระถางทั้งสองกระถางแล้วนะคะ ทำให้ใบของกล้วยไม้ช้างแดงชุมพร ใบช่วงนี้ เข้าสู่ฤดูฝน ก็จะมีลักษณะ ใบที่เขียวแล้วก็ แข็งแรงตั้งชี้ขึ้นซึ่งต่างจากช่วงฤดูหน้าร้อน ช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะ ยอดใบของกล้วยไม้ช้างแดงชุมพร มีการแตกยอดใบที่เพิ่มขึ้นนะคะ ยอดใบมีการแตกออกมา ทั้งสองข้างสองคู่ขนาน ใบของช้างแดงชุมพรจะเป็นใบสองคู่ขนาน จะแตกออกมาสองข้างคู่กัน ก็จะทำให้ลำต้นของเขาสูง ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ในลักษณะของต้นนี้กระถางนี้ การแทงช่อดอกประวัติการแทงช่อดอก นี่นะคะก้านดอกของเขา 1 2 3 4 4 ครั้งแล้วนะคะ ในต้นนี้มีการแทงช่อดอก ออกมาอยู่4ครั้ง ซึ่งช่อดอกล่าสุด นี่ก็เป็นการแทงช่อดอกที่สวนบ้านติ๊กเองนะคะ มีการลักษณะการแทงออกมาที่มีขนาดที่ จะเต็มที่ออกมาแล้วก็เกิดการชะงักในการแทงช่อดอก ทำให้ดอกมีการร่วง แล้วก็เหี่ยว เฉาแห้งตายเนื่องจากสภาพอากาศในช่วงเดือนเมษาคมที่ผ่านมา อากาศร้อนมาก ทำให้ลำต้นของเขาอ่อนแอ เลยส่งผลต่อการแทงช่อดอก ออกมาไม่เต็มที่นะคะ ส่วนต้นนี้กระถางนี้ การประวัติการแทงช่อดอกของเขายังไม่มีนะคะ ซึ่งเป็นช้างแดงที่มีขนาดที่ ไซส์เล็กลงมาหน่อย การแทงช่อดอกเลยยังไม่เห็นนะคะ ส่วนลักษณะใบช่วงฤดูนี้ มีลักษณะใบที่สมบูรณ์ แข็งแรง มีการตั้งชี้ขึ้น แล้วก็มีการแตกยอดใบ ลำต้นแข็งแรง รากแทงออกมาเต็มที่ มีการแตกใบยอดใบที่ดี ก็รอลุ้นต่อไปนะคะ เรื่องดอกที่เขาจะแทงออกมาให้เห็นให้ชมกันอีกทีนะคะ ค่ะ ช้างแดงชุมพรที่พาทุกท่านมาชมนี้ ดูลักษณะของต้น กระถางนี้จะมีการประวัติการแทงช่อดอก ออกมาเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ต้นมีลักษณะที่ใหญ่ เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นอีกทีนะคะ เรื่องการแทงช่อดอกในครั้งต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ และมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ